อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะมีอะไรนะมาวางอยู่ข้างหน้าดิฉันนะคะคุณยุคนรู้จักไหม
ตุ๊กตาไม่ใช่เหรอครับ
ตุ๊กตาแต่ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยตุ๊กตาในลักษณะคล้ายๆแบบนี้เขาเรียกกันว่าลูกเทพใช่ไหม
อ๋อคุณคุณละ
เออดังมากนะคะยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมีแต่คนเนี่ยอุ้มลูกเทพเนี่ยเดินไปไหนต่อไหนไปทำธุระส่วนตัวไปขึ้นรถไฟฟ้าแล้วลูกเทพที่เป็นตุ๊กตาลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมก็อาจจะตัวใหญ่กว่าน้องที่ดิฉันถือสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะมีผมมีชุดต่างๆที่บรรดาคนที่เขามีความเชื่อก็จะบูชาลูกเทพแต่วันนี้มันมีขั้นกว่าคุณผู้ชมเพราะมีแม่เทพ มีแม่เทพจุติขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามีเทพตัวใหม่ด้วยนะคะเทพเนี่ยก็คือเทพหงส์แล้วก็เทพมังกร
ครับ
คุณทุกคนรู้จักไหม
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะครับและไอ้ที่เห็นฉากด้านหลังเนี่ยไม่ได้มันจะมาขายตุ๊กตานะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็อีกเทพหนึ่งนะเรียกว่าเทพโดราเอมอน
ค่ะ เออ
นะแล้วก็มีเทพคิตตี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยใช้กลอุบายอะไรไปหลอกลวงประชาชนแล้วไปหลงเชื่อเนี่ยนะครับหมดเงินกันเป็นล้านๆได้อย่างไรนะครับเรื่องนี้ถึงกันจอมพลังอีกแล้วนะครับพาผู้เสียหายนะครับไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับซึ่งโดนหญิงคนหนึ่งอ้างตัวเองว่าเป็นแม่เทพนะครับแล้วก็อ้างอีกนะว่าเป็นหลานผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักโอ้โหเอาไปอ้างอิงเกี่ยวกับสถาบันด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าตระกูลเนี่ยเป็นผู้มียศยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ยังอ้างนะครับว่าประกอบอาชีพเช่นทนายความครูนักโบราณคดีนักธุรกิจมีฐานะร่ำรวยมีเงินทองเป็นร้อยล้านบาทพร้อมทั้งมีภารกิจเป็นตัวแทนของชาวโลกเพื่อเร่งพระศรีอริยเมตไตรสามารถช่วยเปิดดวงต่อชีวิตรักษาการเจ็บป่วยนะครับ แล้วอ้างมากมายก่ายกองขนาดนี้แล้วไปหลงเชื่อได้อย่างไรคือพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะครับจะพูดจาโน้มน้าวไงอาจจะเป็นคนพูดจาเก่งให้ผู้เสียหายเนี่ยคล้อยตามในเรื่องที่เป็นปมของชีวิตคือต้องเป็นคนมีปมก่อนถึงจะโดนหลอกได้จากนั้นก็จะชักชวนไปทำบุญถวายพระแก้กรรมเช่นถอดรหัสชีวิตจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนซื้อไอเทมเทพที่แม่เลี้ยงเอาไว้ก็คือเทพหงส์เทพหงส์ก็คือตุ๊กตาคิตตี้
ค่ะ
เทพมังกรก็คือตุ๊กตาโดราเอมอนหาพระสามขาพระที่มีไม้เท้ากราบไหว้บูชาทำบุญด้วยการตกจระเข้ซึ่งมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากมูลค่าความเสียหายเนี่ยว่ากันว่านะครับหลายล้านบาทแน่นอนครับ
ไม่พอ นะมีการอ้างว่าตัวเองเนี่ยสามารถติดต่อกับเทพได้ แล้วก็มีเทพที่อยู่ในในการเลี้ยงดูเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งเทพที่เป็นไฮไลท์ก็คือเทพหงส์ นะครับ เทพหงส์เนี่ยก็จากในภาพที่เราเห็นก็จะเป็นตุ๊กตาออกลักษณะคิตตี้นะครับ อีกเทพหนึ่งนะครับก็คือเทพมังกร เทพมังกรนี่เป็นเทพที่หน้าตาเป็นโดเรมอนเลยแหละ โดเรมอนเลย โดเรมอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเขาบอกว่าเทพพวกนี้จะไป กระซิบ บอกเทพอื่นๆได้นะ ถ้าใครอยากแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะปลอดภัยหน้าที่การงานดี หรืออยากจะแก้กรรมก็สามารถจะฝากทาง เทพหงส์กับเทพมังกรไปได้ นะครับอยากหายป่วยก็ฝากได้โดนบางคนเนี่ยโดนเดือนละ สองพัน บ้าง สามพัน เทพนี่เก็บแพ็กเกจเป็นรายเดือนนี่คือการจ่ายสวยรายเดือนนะครับบางคนที่ไม่ค่อยมีตังค์หนึ่งร้อยเทพก็เอา สวยนี่กินเล็กกินน้อยด้วยนะครับคนนะนะ
นี่ครับทีนี้เราไปดูทางฝั่งของผู้เสียหายกันบ้างนะครับเล่าให้ฟังว่าตอนที่ตนอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึ่งไปที่ไหนก็รักษาไม่สามารถรักษาได้แล้วก็ดันมาเจอแม่เทพคนดังกล่าวผ่านทางไหนครับผ่านทางโซเชียลนะครับก็เริ่มรู้สึกสนใจวันแรกที่ไปเข้าพบกับแม่เทพแม่เทพบอกนะครับว่าจะรักษาให้ฟรีไม่คิดเงินก็เลยทำให้รู้สึกประทับใจคล้อยตามสิครับคุณผู้ชมครับต่อมาแม่เทพก็เริ่มทักละว่าโรคที่รักษาไม่หายเนื่องจากมีเจ้ากรรมนายเวรคอยติดตามจำเป็นต้องไปแก้กรรมสามวิธีวิธีการแรกให้ไปตกจระเข้ตั้งเจ็ดตัวนะครับด้วยการจัดอาหารให้กินตัวละสองคำห้ามกินเกินอีกต่างหากและห้ามให้อาหารจระเข้ซ้ำตัวถ้าหากให้อาหารจระเข้ซ้ำจะต้องเริ่มพิธีใหม่ทั้งหมดโดยค่าใช้จ่ายตกจระเข้นั้นตัวละตั้ง สองพัน นะครับวิธีการที่สองก็ให้ไปหาพระธาตุหกที่และวิธีการที่สามให้ทำบุญกับคนชราแปดคนแปดที่คนละหนึ่งร้อยบาทโดยค่าใช้จ่ายสำหรับพิธีกรรมทั้งหมดจะต้องเป็นคนจ่ายให้กับแม่เทพคือโอนให้กับแม่เทพและแม่เทพก็จะพาไปทำพิธีเบ็ดเสร็จแล้วตนเสียเงินไปทั้งสิ้นเนี่ยนะ สองแสนกว่าบาทนี่คนเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือเขาพาไปวัดวัดหนึ่งซึ่งวัดนี้ก็มีศาลพ่อขุนด่านแล้วเขาบอกว่าเนี่ยศาลขุนด่านเก่าแล้วถ้าอยากเปลี่ยนเนี่ยก็ให้ เอฟ ซี ในเนี้ยคนใดคนหนึ่งก็ได้ถูกหวยเราก็ดันไปยืนอธิษฐานไว้ในใจเราก็ดันถูกวันนั้นถูกอยู่คนเดียวทีนี้เราก็เออเทวดามีจริงแฮะถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราเข้ากระเป๋าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเป็นกรรมอีกเราก็เลย มอบเงินที่เราถูกเนี่ย ให้เขาเดี๋ยวนั้นเลย แล้วเสร็จแล้วก็จบไปวันนั้นรุ่งขึ้นอีกวันก็ไปอีกทริปหนึ่งเขาก็มาประกาศกับ เอฟ ซี ทุกคนเขาก็บอกว่าให้เงินกับคุณเจี๊ยบไปแล้วซึ่งเป็นเจ้าของ YouTube เอ่อ ว่าได้ให้เงินไปให้พระทำบุญแล้วแล้วเอ่อและเวลามันก็เกินไปประมาณหนึ่งเดือนกว่ากว่ากว่านิดนึงก็ได้มีโอกาสกลับเข้าไปวัดนั้นอีกครั้งหนึ่งซึ่ง มันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องย้อนกลับเข้าไปพอกลับเข้าไปไอ้เราก็ดีใจเราก็ไปแอบถามพระก็ไปถามพระว่าโอ้ยศาลสร้างเสร็จแล้วหรือยังคะสวยไหมคะอยากเห็นพระก็งงศาลอะไรเหรอ แล้วบอกอ้าวก็ที่บอกว่าคนไหนที่มีโชคลาภแล้วได้โชคลาภแล้วจะมามามาเปลี่ยนอ่ะโยมเป็นคนมีโชคลาภค่ะก็เลยมาทำบุญไม่มี ไม่รู้เรื่อง และหลังจากนั้นอ่ะคือเรื่องมันก็โป๊ะแตกตรงนั้นนะคะ
ตัวคุณแม่สูญเสียเงินไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองแสน
ยังมีผู้เสียหายอีกคนนึงนะคะ ชื่อว่าคุณบี คุณบีเนี่ยบอกว่ารู้จักแม่เทพคนดังกล่าวเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกับผู้เสียหายรายแรกนั่นแหละ ไปรู้จักผ่านทาง YouTube นะคะ แม่เทพเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ อ้างว่าทำงานรู้จักคนในเหมือนในวังอะแอบอ้างเบื้องสูงนะคะ อันเนี้ยนอกจากนี้ในช่วงนั้นรู้สึกเหมือนโดนทำของใส่ ก็เลยทักไปหาแม่เทพคนดังกล่าวบอกว่า ให้ตัวของคุณบีเนี่ยไปซื้อกำไรงาช้าง ซึ่งมาจากส่วนกลาง เป็นกำไรงาช้างจากชนชั้นสูง ถ้าเป็นดารานะ ซื้อขายหลักล้านบาท หากเช่าบูชากำไรงาช้างนี้ไปจะส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้น ตัวของแม่เทพบอกว่าดาราเนี่ยปกติแม่จะให้เช่าหลักล้านใช่ไหมอ่ะคุณบีไม่เป็นไร คุณบีไม่ใช่ดารา แม่ให้เช่า สามหมื่น บาทคุณผู้ชม นอกจากนั้นยังทักว่าคนในครอบครัวเนี่ยมีเคราะห์ลูกชายจะเสียชีวิตภายใน เก้าสิบ วัน หากอยากให้ลูกชายมีชีวิตต่อจะต้องทำบุญเททองหล่อพระด้วย อีกทั้งนะคะ ให้คุณบีเนี่ยทำพิธีเปิดรหัสจักรวาลไปอีกคุณผู้ชม ในการทำพฤติกรรมเปิดจักรวาล ดาราเนี่ยเขาก็หลอกอีกละ ถ้าเป็นดาราเนี่ยจะเปิดจักรวาลเนี่ยนะ จ่ายมา หนึ่งล้านบาท ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ไม่ได้เบานะคุณผู้ชมนะ หนึ่งแสนบาท ตนก็ปฏิเสธไป เนื่องจากว่าทำพิธีกรรมกับแม่เทพมาหลายต่อหลายครั้งก็ยังไม่ดีขึ้น ประกอบกับรู้สึกว่าการแก้กรรมกับแม่เทพคนนี้ทำไปเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะ
ที่มาคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้ผ่านสื่อนั้นสื่อนี้หรือโพสต์ลอยๆพูดลอยๆหนูอยากให้จบค่ะ หนูไม่อยากให้เขาไปพูดต่อ
ไม่กลัวแม่หมอทำของใส่เหรอ
อ่าหนูได้ดูอย่างเขาทักว่าอ่าผู้ชายคนนึงจะตายแล้วลูกเขาอ่ะก็จะกลับคืนสู่เมืองบาดาลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกคนภายในสิบเก้าเดือนมันจะเปลี่ยนงานมันจะเป็นอะไรยังไงค่ะทุกวันเนี้ยหนูก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไรอย่างที่ผู้ชายบอกว่าจะตายอะค่ะเขาวัดวัดหนึ่งที่สร้อยเขาขาดอะค่ะเขาบอกว่านายใหญ่นายใหญ่อะจะฆ่าเขาเพราะว่าเขาไม่ไม่ค่อยที่จะดีแต่ผู้ชายคนนั้นก็อยู่ในวัดตลอดทุกวันนี้ก็ไม่เห็นเสียชีวิตหรือมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
ผู้เสียหายคนที่สามชื่อว่าคุณซีนะคะ คุณซีบอกว่าถูกแม่เทพแนะนำให้เปิดรหัสจักรวาล มีค่าใช้จ่ายเนี่ยหลักแสน สามารถผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนได้ด้วยอีกต่างหาก อ้างว่ามีดารานักแสดงมาทำพิธีกรรมบูชาแบบนี้เยอะแยะเลย ที่ตนเองหลงเชื่อก็เพราะว่ามีอาชีพค้าขายแล้วเศรษฐกิจมันไม่ดี ก็อยากจะเสริมดวงละค่ะ คุณซีบอกว่าเชื่อตามที่ถูกหลอกว่าหากบูชาเทพ เทพเนี่ยจะมาช่วยให้ค้าขายดีขึ้น จ่ายเงินไปแล้วเกือบห้าแสนบาทรู้สึกว่าทุกอย่างไม่เห็นจะดีขึ้นเลยชีวิตก็เหมือนเดิม พอทักไปที่แม่เทพบอกเอ้าทำแล้วเนี่ยเปิดรหัสจักรวาลเนี่ยไปทั่วทุกจักรวาลแล้วทำไมมันขายไม่ดีเหมือนเดิมชีวิตก็ไม่ดีอ่ะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยล่ะ แม่เทพตอบกลับมาบอกว่าก็ทำตัวเองไง แม่เทพยังอ้างอีกนะคะบอกว่าจะนำเงินที่จ่ายมาเนี่ยไปทำบุญกับเทพจะได้สื่อสารไปยังบนสวรรค์อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมคือมันมันดูไม่มีความน่าเชื่อถือเลยนะดิฉันพูดจริงๆเราทำบุญซื้อบุญนอกจากนี้ยังมีการแอบอ้างเบื้องสูงอ้างพระเกจิแอบอ้างไปถึงพระสังฆราชด้วยนะคะซึ่งมีผู้เสียหายบางรายถึงกับซื้อทองคำหนัก หนึ่งถึงสอง บาทให้กับแม่เทพด้วยค่ะ
ก็โดนจ่ายสวยเทพอยากเขาถามว่าอยากขายดีไหมพอดีทำธุรกิจอะครับ ก็จ่ายเดือน ครับ เดือน จ่ายเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็เปิดรหัสจักรวาลหนึ่งแสน เขาบอกว่าดารานี่ถ้าเปิดนี่ประมาณล้านหนึ่งแต่กับผมเนี่ยเก็บหนึ่งแสนลดให้ให้ไปกับแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็บอกว่าแม่ทำของใส่ผม ต้องมาแก้กรรมกับเขาครับ ต้องร่วมทำบุญประมาณสิบครั้ง แล้วก็จะเปิดแล้วก็เขาจะช่วยอะครับ
ไปสวยรายเดือนเดือนกี่ตังค์
เดือนละพันครับ
เดือนละพัน
ครับ
จ่ายมากี่เดือน
จ่ายมาประมาณสิบเดือนครับ
แล้วชีวิตเปลี่ยนไหมสิบเดือน
เหมือนเดิมครับ
ขณะที่ตุ๊กตาลูกเทพนะครับคุณผู้ชมข้อมูลตรงนี้นะที่หลอกให้บูชาเนี่ยคือมันชัดเจนมากๆนะมันคือตัวการ์ตูนคิตตี้แล้วก็โดราเอมอนนะครับมีครั้งหนึ่งเนี่ยแม่เทพเคยอ้างโอ้โหนี่อ้างไปกันใหญ่แล้วคุณผู้ชมครับว่ามีแม่ของดาราแล้วก็พิธีกรชื่อดังมากๆนะครับเข้ามาหาเพื่อขอบูชาด้วยผู้เสียหายคนนี้ทิ้งท้ายนะครับว่าฝากไปถึงผู้เสียหายคนอื่นๆให้ออกมาแจ้งความเพราะต้องการนำคนที่ไม่ดีเนี่ยมาลงโทษตามกฎหมายทั้งนี้มีข้อมูลด้วยนะครับว่าแม่เทพคนดังกล่าวเนี่ยจะเป็นหญิงชราครับอายุประมาณหกสิบปีละรูปร่างท้วมนะครับผิวสีแทนมีครอบครัวแล้วแล้วก็ใช้บ้านของตนเองนั่นแหละครับอยู่ที่อำเภอบ้านเกาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยคุณกันจอมพลังจะประสานกับตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับช่วยดำเนินคดีฐานฉ้อโกงรวมทั้งตรวจสอบด้วยนะครับว่าเป็นลักษณะของการฟอกเงินด้วยหรือไม่ครับ
ค่ะก็เตือนสติกันนะคุณผู้ชมนะอะไรที่ มันดูลักษณะไม่สมเหตุสมผลเนี่ยอย่างตุ๊กตาคิตตี้กับโดราเอมอนมันก็เป็นตัวการ์ตูนที่เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะมันจะกลายมาเป็นเทพเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยจะทำอะไรจะไปเชื่ออะไรเนี่ยน่าจะต้องใช้สติกันนิดนึงแล้วก็คิดแล้วก็ไต่ตรองจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้นะคะ